ก็สวัสดีวันพฤหัสที่สดใสนะครับ วันนี้มีภารกิจเคลื่อนย้ายท่อยักษ์ไปที่หน้างาน ไปชมกันเลยครับ วันนี้อากาศดีครับ ฝนไม่ตก แล้วก็หน้างานที่เราจะไปส่งพัสดุในวันนี้ก็ไม่เปียก พื้นที่ที่จะตั้งรถก็แห้งสนิทดีนะครับ ซึ่งถือว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวยมากครับ ในระหว่างที่รอรถหัวลากพี่เคก็ทำการเกี่ยวเบลเรียบร้อย แล้วก็ลงท่ายากให้ดูด้วยครับ ธรรมดาโลกไม่ค่อยจำ และจากอตมือหนึ่งหัวลากหมวดก่อสร้างทางดิ่งก็กำลังถอยหัวลากเข้ามาครับ และขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาตรงนะครับ ยืนเคารพธงชาติกันก่อนนะครับ เคารพธงชาติเรามาต่อกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการยกท่อลอยขึ้นไว้แล้วนะครับ แล้วก็ให้หัวลากค่อยๆถอยเข้ามาตรงๆเลยนะครับ ใช้เชือกสองเส้นดึงประคองด้านข้างซ้ายขวาไว้เพื่อไม่ให้ท่อหมุนไปมานะครับ ซึ่งช่วย safety ได้ดีระดับหนึ่งเลยครับ การยกของชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ข้อควรที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับ คือต้องห้ามอยู่ใต้ชิ้นส่วนที่เราทำการยกให้อยู่ด้านข้างหรือว่าซ้ายขวานะครับ ห้ามไว้ใจสลิงหรือ belt เป็นอันขาด ถึงแม้สามารถรับน้ำหนักได้มากขนาดไหนก็มีโอกาสเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ การทำงานกับเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ หรือชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่ เราต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ซึ่งก็ทำการยกขึ้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนยกแผ่นเหล็กที่จะใช้ต่อไปหน้างานจำนวน สิบเจ็ด แผ่นครับ เมื่อผูกมัดและตึงเสร็จเราก็เดินทางไปหน้างานกันเลยนะครับ ซึ่งหน้างานวันนี้ก็ห่างจากแคมป์ไทยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ท่อที่เราจะไปลงในวันนี้ก็คือสนามบินนานาชาติจูบา ก่อนออกจากแคมป์ไทยเราก็ทำการแลกบัตรกันก่อนนะครับ โดยก็จะแจ้งไปว่ามาจากหมวดก่อสร้างทางดิ่งครับ แลกบัตรเสร็จเราก็เดินทางไปหน้างานกันเลยนะครับ และก็มาถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับ พอมาถึงหน้างานแดดก็จ้าอย่างที่เห็นเลย พอมาถึงก็เดินลงไปดูหน้างานก่อนนะครับ ว่าจะตั้งรถตรงไหนและจะยกวางตรงไหน ก็พอได้จุดลงแล้วก็ทำการตั้งรถรอนะครับ ระหว่างนี้หัวลากก็ทำการถอยเข้ามา สภาพถนนก็ขรุขระอย่างที่เห็นนะครับ พอหัวลากถอยหลังมาถึงเรียบร้อย ก็ทำการยกแผ่นเหล็กจำนวน สิบเจ็ด แผ่นที่เป็นชิ้นส่วนสำหรับต่อท่อแต่ละวงลงก่อนนะครับ เมื่อยกเสร็จก็ทำการเปลี่ยนลอกเล็กเป็นลอกใหญ่ เพื่อใช้สำหรับเตรียมยกท่อที่มีขนาดหนักกว่า โดยท่อที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านี้ มีความกว้างเส้นผ่านศูนย์กลาง สาม เมตร และมีความยาว ห้า เมตร น้ำหนักก็ประมาณ สอง ตันกว่าๆนะครับ ท่อที่ทำการยกในวันนี้เป็นชิ้นที่ ห้า ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการยกมาลงที่หน้างาน สี่ ท่อนแล้วนะครับ โดยวันนี้เราใช้กำลังพลในการปฏิบัติงานจำนวน เจ็ด นาย และรถจำนวน สาม คัน มีปั้นจันหนึ่งคัน เอฟ ที เอส หนึ่งคัน แล้วก็หัวลากหนึ่งคัน สำหรับเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ก็คงยังไม่รู้นะครับ ว่าท่อที่เรายกมาทำหน้าที่อะไร พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยก็คือท่อระบายน้ำนะครับ พื้นที่สนามบินเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ เวลาฝนตกจะรับน้ำปริมาณมาก ท่อที่ใช้ระบายน้ำเลยต้องมีขนาดใหญ่อย่างที่เห็นนะครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วมรันเวย์และก็สนามบินครับ และก็ต้องมีคำถามต่อครับว่าสามารถใช้ท่อท่อนเล็กกว่านี้ได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ครับ เพราะว่าเสี่ยงที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมสนามบินและเกิดความเสียหายได้ ถ้าน้ำท่วมเครื่องบินขึ้นลงก็ไม่ได้มูลค่าความเสียหายคิดเป็นจำนวนเงินมหาศาลแน่นอนครับ ขั้นตอนนี้วิศวกรก็คำนวณและออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับพัสดุที่ทำการขนมาวันนี้ก็ทำการจัดส่งถึงหน้างานเรียบร้อย โดยหมวดก่อสร้างทางดิ่ง ภารกิจคอมพลีท ปิดจบสวยๆครึ่งวันเช้านะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแคมป์ไทยได้ครับ พอถึงแคมป์ไทยก็จะทำการแลกบัตรคืน แล้วก็จะปฏิบัติภารกิจอื่นต่อไปครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ทหารไทยในต่างแดน ติดตามภารกิจต่อไปได้ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ